เออ
ขนาดมาปวดหัวได้นี่
เอาอีก
เอา
ได้เนาะ
โอ้ยขอบคุณพ่อมากขยันเกียรติ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแม่อินเตอร์ก็มา
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเมื่อย
ส่งผมพยัญ
แม่กาวเดี๋ยวแม่กาโมก็มา แม่กาโมกำลัง
ส่งผมพยัญกันใช่มาไปตัดจากเถื่อบ่สูคือขิงหวานนี่กับส่งผม
โอ้
มันยอมมันยอมผมมาใหม่มันมาเจ้าไหนได้พอ
มันเปรียบหัวกูใส่ขี่งัวอีลูกทรพี่
เออว่าคืนไปพอแนวอื่นเด้เนาะ
ห้าร้อยบ้างหัน
ห้าร้อยพันกูบ่ให้มึงเด้อ
นี่บ่ได้เสียเจ้า
ข่อยไม่ได้ว่าจำแม่ข่อยมาส่งหัวไม่ได้เกี่ยว
เอานั่น
แม่จะรับ
โยนไปโยนมาแล้ว
มันเจ็บมัน
ขี่งัวอีนี่มันขี่ควาย
มันเดือกมาหาข่อยไม่เอา
ลาเตรียมสุดกีฬามาสอบ
เอา เสียโดนมาท่านไปใส่มาใส่อยู่ติเดียว
พี่ยาวมานี่หน่อยเขาอยากเห็นพี่ยาว
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เออพี่ยาวออกกล้องหน่อย
แม่
เอาอุ้งอิง
เจอกันคลิปต่อไป
ลองเพลงดีกว่าบอกกับเสียนนท์บ่ได้ดอกเงินหมื่นหัน
เออนั่น
พอนุ่น
เออ
เอาหยาก็ชาอะไร
เออ
เอาเป็นผู้ใดล่ะเป็นเนี่ย
เอ้สองร้อยสองร้อย
โอตีเออ
ขอบคุณคุณ
ขอบคุณค่ะคือเก่า
หนึ่งร้อย
พิชยา
พ่อการชัยหนึ่งร้อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณสัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณคุณสุพลขอบคุณ
ตีนม่วน
ขอบคุณคุณเพื่อนสำราญใจ
เตเล็บปอดเลยละลูกเอ้ย
มิเตอร์เล็บครบ
เอาเรียกผมพยัญกันใช่มาไปตัดเสียบเลยอีหลาม
ฮะ
เอาแม่ดีไป
ติดอันส่งติดว่ามันมีดอกว่าตี
ให้อออีหลา
มีแต่
อุ้ย
ปีพวกมีแต่คนคล้ายๆที่สุดกันคือย้ายมาสัก
เร็ว
ออกงานจากสองเดือนเงียบ
น้องโอซาก้า
บ่แม่นสิพี่
น้องโอซาก้า
น้องโอซาก้า
โอซาก้า
เออ
เออ นั่น
ที่มีอย่างน้อบาทนี้
เอาคุณไปเที่ยวญี่ปุ่นตี
อืม
แม่
สาวญี่ปุ่น
เพิ่นกลับมาแล้วสุดญี่ปุ่นมาให้พี่เบียร์เนี่ย
ไม่ใส่
ตุ๊กตายางนั่นบ่
พ่อแม่สุดญี่ปุ่นอันที่ว่าเขาใส่น่ะสุดนอนญี่ปุ่นน่ะ
แม่
สุดยอดญี่ปุ่น
ก็น้องไปเบิ้งอยู่มื้อนั้นน่ะแต่บ่ได้ซื้อ
ว้าย
เสียงเบาอ๋อเขาจะพูดว่าเสียงเบา
เสียงเบาบอกค่ะ
เบาดอก
อืม
มาค่ะ ให้ออสองร้อย
พ่อเอกค่ะ
ขอบคุณคุณศักดิ์ชัยค่ะ
บ่มาแล้วก็เลยเราเลยบ่มีหมู่
อืมค่ะอยู่หม่องพักเด้อ
แล้วถามพอนนท์นั่นล่ะพอนนท์พอนนท์ผิดคำสัญญา
ทำไมไม่มีเสียง
เอามาสั่งว่า
มากว่าสันเอาเสียงคืนค่ะพี่น้อง
ลองลองกด
เออผู้ว่าบ่มีเสียงว่าแม่นเพิ่นบ่เอาอันเสียงจากโทรศัพท์เพิ่นขึ้นติ
ตอนละห้องอยู่บริษัทละพี่
เนาะ
อุ้งอิงหนึ่งหมื่นคะแนน
ไหน
ใคร
เย้ขอบคุณค่ะ
เก่าไง
ขอบคุณไปแล้ว
ขอบคุณไปแล้ว
น้องหนูหูซึกษาค่ะ
พ่อแม่ขยันกิน
ขอโทษหลาย
แตกแม่เขาเจ้ากดถือกว่าแม่เขาเจ้ากำลังสิคอมเมนต์
ตอนนี้ยอดรวมทั้งหมด
เอาติ
50,318 คะแนน
เย้
เหลืออีกห้าหมื่น
แม่พอ
ให้ลูกสาวหนึ่งร้อยคะแนนขอบคุณค่ะ
มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อย
แม่ครับพี่น้องครับดันครับดันดัน
น้องโอซาก้าว่าฉันว่ามันมีน้องบ่แม่จะว่ามันมีน้องอีดีบ่แม่
เออ
ดีดิผู้เพิ่นมาไม่ลูกดิ
เออเขาเจ้าว่าเขาเจ้าละว่าข่อยท้องพะนะ
อ้วนขึ้นก็ว่าท้อง
ใจบอมันเบิ่งตันขึ้นอีหลีเดถ้าคนไม่รู้เขาจะคิดว่าเราท้องจริงนะมันดูตันขึ้น แล้ว
ดันตัวก็เพราะว่าตรงนี้มันขึ้นใช่ไหมล่ะ ตรงนี้มันมี
เมื่อไหร่มันจะลดลงเนี่ยมองว่ามันจะค่อยลงเรื่อยๆสามถึงหกเดือนพุ่นนะ
ก็
เขาทีเถอะ
ไม่ให้มันเหมือนธรรมชาติที่สุดในสามโลก
แล้วมันไม่ได้ใหญ่แค่นมนะมันใหญ่หมดเลยตอนนี้
สี่หกสี่แปดแต่ละ
ใหญ่หมดเลยกางเกงในก็ใส่ไม่ได้แล้วไซส์ S แต่ตอนนี้ต้องเพิ่มเป็นไซส์ M
ๆมาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ มาเรื่อย
มามามา
เดี๋ยวอาเอาจริงกัน
ฮะ
หมายถึงว่าอาเอาบอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่เป็นยังค่ะพี่น้อง
แต่ว่าก็อยากมีอยู่ได้แม่บ่อยากให้เสียบ้านอยากเพราะว่าคนขี้คร้านเฮ็ดงาน
โอ้เสียบ้าน
ให้บ่อยากห้าร้อยคะแนน
เย้
ได้หนู
อยากคุณนาย
จริง
เพลงลูกร้องเพลง
หัวเฮ็ดงานสิ
แต่ว่าจะร้องเพลงติดลิขสิทธิ์นะ
กูจีคานลืม
เลยวันนี้ มีสไตล์เลยวันนี้
เออ
ร้องให้
ไม่ถึงเป้า
ไม่ลง
ไม่ลง
พอถึงเป้าเสร็จแล้วก็จะไปวิ่งเลาะโดมสามรอบ
เออ
เออ
จะได้ลงไปวิ่งเทียเดียว
พรุ่งนี้จะได้วิ่งเลาะโดมสามรอบครับ
เจ้าอยากฟังเพลงอีหยังนี่
สวัสดีเมเตอร์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่นโมครับ สวัสดีแม่กาโมสามคนมา
แม่กาโม
ปึงเลยเลย
ค่ะ
สาม
บึบบับบึบบับเนาะ
อีราสองร้อยคะแนนคุณสมพีด
สามท่านมานี่คือจบเลยนะ
ห้าร้อย
เออ โอ้ย
มองเป็นยัง
พี่น้องพี่
ยังว่ามีลิขสิทธิ์
ร้อยคะแนนขอบคุณค่ะ
เอออืม
อ้าว
พี่ดาวเต้นเร็ว
ไป
อย่าลุกขึ้น
ลูกเต้น
พี่ดาวเต้นเร็ว
ลุก
ไป
เออเต้น
เออ
เป็ดเป็ด
ก้าวก้าว
ข้างหลังเบื้องข้างหลัง
โอ้ยจะไปไหน
เฮ้ย
เออ
เอาเก็บเป็ด
เออ
ไป
เฮ็ด
เก้าเก้าเก้า
โอ้ย
เป็ดอาบน้ำในคลอง
คือมาสวง
ตากระจองแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
โอ้ยดอกดอกดอก
โอ้ยเพียงบ่ติดลิกเนาะ
อันกับ
อย่าว่าเด้อ
เพียงบ่ติดลิกจิก
ติดลิงนี่อยู่ได้เนี่ย
มีอยู่เด้อแม่นบ่
เนียน
เมียนเด็กน้อยตัวติดลิขสิทธิ์ค่ะของคนใหญ่เด้
ตี
ลบเอา
เออ นั่น
เอาเต้นแล้วเป็นเอาลูกลองพอเต้น
เออ
เอาย่ามา
ดันค่ะดันค่ะดันดันเลยประมาณห้าหมื่นกว่านิด
เอาพ่อไปดิเอา
เออ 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 เออ
ตาจ้องเลมองพ่อในคลองมีหอยปลา
พยากันใช่เต็มเลยเป็นตะลุหายพุ่งออกมาสั่น
เป็ดอาบ
พุ่งหมุนตุลวยตุลวยอยู่เนี่ย
มาพี่น้องมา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 
ดัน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 ค่ะพี่น้องค่ะ
มีหอยปลาปู
เดี๋ยวดูปลาเขียวขาวแป๊บนึงค่ะ
เอามีอยู่ติ
ขออนุญาตหันใจแป๊บ
เออ
ปลาเขียวขาวจักหน่อยก่อนนะคะ
ติพาดเบิ่งเขาเจ้ากดอันหัวใจสีฟ้ามาบางอย่างหลาย
ใหญ่ว่าลาแปลงฟันซะ
บนดูปลาเขียวขาวอยู่ค่ะแป๊บนึงนะคะ
แบบไหนของมันวะ
แขวแขวที่ห้ามมันธรรมชาติแต่เกี่ยวขาวแต่ว่าธรรมชาติข่อยว่าเมียนมันเหมือนคนเฮ็ดมาโผดไหมดีใด
ติ แม่นหยังเยกติ
เอาลองดูเพลงนี้เพลงหยังเอาพี่น้องเดา
เจอกันเด้กับบ้านเจอเจอกับบ้านกันเด้
ว่าคือพ่อหนาไม่ใช่หน่อยเลยวะ
ผมว่าจะสิเหี่ยวแตกละผู้ใดผู้หนึ่งล่ะอยู่ได้นี่
อีหลี
เดี๋ยวเตยพม่าที่หลองเพลงกัน
เออ
น่าจะไปเตยถึงหมอลำนะเพลงนี้
ว้าย
คือเนี่ยตกกระดูกกระดา
เออ
คือมาเดือกมาเดือกกระดือเห็ดกระดือกระดือกระดือ
อุ้ยเห็ดกระดือกระดืออะไรเนี่ยแปลกมากเห็ดอะไรเห็ดกระดือกระดือเคยเห็นเหรอ
โอ้ยยายไล่แม่สู
ว่าเป็นยังเห็ดกระดือกระดือเลย
คนนะคนตะตุ้ยมาเตสตาเจยนะนะ
เออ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 
นะแค่นั่นนะดูเนนะโดโดไปโด
โอ้ย
นะอืมนะอืมเนี่ยฮะเอ็นะนอนนะคือนะโยอีนะโน
กัน
ตามือคีนะคือโอนชานี่นะ
หยอด
จะแกขอบดา
เออ
เพลงญี่ปุ่นมันมา
อังอัง
จาก
โอเตโมริคิโนโนเล
มอนเออจบค่ะจบแล้ว
เอ อ จบ
เมีย
หยอดกูก็เลยบอกไปใส่มาใส่เลย
พี่น้องก็ได้ฟังเพลงญี่ปุ่นนะคะพี่น้องก็ได้พ่อได้โอนนะ
รอให้เสียรุ่นเนาะ
อังอังอังหมดได้เดี๋ยวนี้
เอาให้จบเพลงนี้พี่น้องค่ะคนนะกูตะ
โคนนะอีนะเตสิกานะอีนะนะ
เออ
นะอีนะเนนะคานะยืเนกิตาอีคา
ตายืด
โตอืมนะอืมนะอีนะนะนาเนนะเตือ
แต่ยืดอาฮินี่
นะเตเนโคโซตามือขึ้นโนตามี
อีคือนี่นี่
โออีอา
อีนา
ให้สเต
เตะขอบตา
เออ
เตะขอบตาเตะขอบตาแล้ว
อังอังอังโคเตโมตาอีคิชิโดละเอโมนี
เออเฮ้ยหันใจบ่ทั่วท้องเลย
อันเนี้ยไอ้พนะพี่น้องคะหนูกับเฮาก็เคยลองนี่แหละค่ะ
ก็จะบอกว่าคนลุกมากเพลง
รอตัวคนเขามาเบิ่ง
ร้องเพลงนี้แล้ว
เพลงใหม่ผู้หญิงคนลุกมาก
แต่คน นี่นะเตชิคานะอีนะ
มันว่าได้จบบ่เด้อเนาะ
เออ มันคือยาวแท้
นักเพื่อนญี่ปุ่นเป็นว่า
เออลำเพิ่นญี่ปุ่น
อืมนะอืมนะอีนะ เตอีเนเนออินปองเตเตตัน
โอ้ภาษาคอมเมนต์นะลูกเอ้ยปงปง
ออกเขมรแล้ว
เอฟซีทางญี่ปุ่นกับยาเป่าทวงเด้อค่ะพวกหนูกำลังหัด
นะ ให้จะเตะขอบตา
จักเตะขอบตาบ่
เออ
เออ
อังอังอัง
กับบ้านฉันดีๆนะ
โคเตมตาคีมิชิโดละเอมอนนิน
หนึ่ง
ค่ะพี่น้องคะขอบคุณ
อังอังอัง
อ่านพี่บุญเรืองมาลัยออหนึ่งร้อยพ่อการหนึ่งร้อย
โคเต มตาคีชิโดละเอมัอนนิน
ขอบคุณคร บ
ค่ะจบแล้ว
จบ
โด
จบแล้ว
เราไป
เรมอนนิ่งแล้วนะตอนนี้
จบแล้วนะคะ
นี่หอ
เอาละค่ะพี่
ทุกคน
จบอีก
น้องสำหรับคลิปนี้ไว้จำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่กันสวัสดีค่ะ
มาเรื่อยๆ